เฮ้ย
ลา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 
อ้าว ไปไหน
ฮะเอาโทษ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 เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินคนถอนหายใจเมื่อกี้เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อก็ จะเล่าไงดีก็คิดถึงรุ่นน้องคนนึงที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันน่ะเออ
กู กูว่าแม่งนานแน่เลยว่ะมากูนอนแล้วกูนอนฟังละอ่ะแต่ว่ามาสิโอ้ยโทษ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 
ก็เชียร์ด่ะ ไม่นานหรอกก็แค่ก็แค่รุ่นน้องคนนึงที่มาอยู่โลกนี้ด้วยกันนั่นแหละแล้วก็ เขาติดเชื้อน่ะ
ไม่เชื่อเหรอแล้ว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 
อืม
ตอนนี้มันก็มียาให้แก้แล้วนี่ทำไมถึงไม่
ก็ตอนนั้นก็ตอนนั้นเพิ่งเกิดเรื่องใหม่ๆไงแล้วทีเนี้ยน้องแล้วน้องคนนั้นก็โดนกัด
ให้เขาหรือว่า
ยังตอนนั้นยังไม่มียาเลย
แล้วแล้ว แล้วตอนนั้นแล้วตอนนี้เด็กคนนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ
ก็ตอนนี้เหรอก็ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้อะไรอะไร
เอ ย
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรใครเป็นไร
อะไรเป็นไร เกิดอะไรขึ้นอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเป็นไรอย่าพึ่ง
อ๋อใจเย็นพี่อย่าอย่าโลกอย่าโลกพี่อย่าโลก
เอ้ยอย่าโลกไปทางนู้น
โอ้ยโอ้ย เป็นไรเป็นไรเป็นไรบอยเป็นไรเป็นไร
เกิดอะไรขึ้นพี่
กูได้กูได้กูได้
เป็นไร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  ใจเย็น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 เย็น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 
คำดาวคำดาวคำดาวโบ
เย็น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 
คือ
คืออะไรเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดมา
คือ ผมผมฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งผมผมแดงแดงชมพูชมพู
เออแล้วไงต่อ เออแล้วไง
แล้วเขาเขาบอกว่าผมฆ่าเขาผมผมผมความผิดผมผมอะผมผมผมเป็นเพราะผมผมผิดอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใจเย็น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 
ผมผมไม่รู้
โอ้
เออใจเย็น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 
เรามันเริ่มปวดหัวมากเลยคุณนัท
เชิด
เออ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนึกถึงมันอย่าเพิ่งไปนึกถึงมันเยอะอย่าเพิ่งไปนึกถึงมันเยอะอย่าไว้อย่าไว้ค่อยดีขึ้นค่อยเล่ากันค่อยเล่าค่อยเล่า
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปรวมตัวกันที่ตึกกลางก่อนโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
แล้ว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 ก่อนที่จะเข้ามาไอ้โบ๊ทเป็นไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมึง
อะ
เออ
ได้ได้โลกขนาดนั้น
เป็นไร
กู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 ฝันอะไรไม่รู้กูกูไม่เคยฝันมาก่อนด้วยมัน มันมันมีไอ้หัวขาวอ่ะ ใครไม่รู้
หัวขาว
มัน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 บอกว่าที่ท่าเรือมันมีปืนเว้ยผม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 
แล้ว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 ไอ้หัวขาวนั้นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่รู้เหมือนกันอะไม่ชัด
โอเคแต่แต่มึงรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นหัวขาวแค่นั้น
ใช่
โอเคนั่นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปก่อนก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปตรงตึกตรงกลางก่อนเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีโอเคปะ
โอเคอึ๊บ
ให้บอยให้บอยกับคุณวิวอยู่นี่สักพักก่อน
อ่ะอยู่ไป
แล้ว เออให้ดูให้คุณวิวดูแลดูไปแล้วไอ้เหี้ย
เออไปแล้วเฮ้ยอ้าวอ้าว อ่ะ
มารอกันหมดแล้วเนี่ย
รอก่อนใช่ไหมโอเค
เออแล้วทำไมเหมือนทำไมเหมือนคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออ เออเออ ให้เราเลยใช่ไหม
อ่าไหนว่าวมาสิ ไหนว่าวอีสาน
วะเล่าเล่าเล่า
เล่า
มาก็ได้เดี๋ยว
เล่า
เล่าเล่า
คอย
เล่าเล่าเล่า
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ย
โอเคคือจะบอกว่าคุณนัทจำคนที่ผมเล่าเมื่อเช้าได้ไหม
เมื่อเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนั่นเด็กคนนั้นเหรอ
อืมใช่ คนนั้นแหละ
ใช่เหรอ
เขาชื่อนัทชื่อเหมือนคุณแหละ
เชี่ย
แต่แต่แต่เออเออไปไหนไปไหนไปไหน
เชี่ ยอ๋อ
ก่อน
โอเคโอเคโอเค
คือเขาชื่อนัทและเขาเป็นรุ่นน้องพวกผมและทีเนี้ยคือเขาติดเชื้อแล้วก็คุณบอยก็ นั่นแหละปิดชีวิตไปเพราะว่าไม่อยากให้เห็นน้องทรมานนะเนาะ
อืมอืมเข้าใจความเป็นพี่น้องแหละ
แต่ก็ไม่ เออเข้าใจแหละแต่ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าเขาฝันได้ยังไงดี น่าจะแบบยังมีน่าจะยังมีเขาเรียกนะความทรงจำเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ
แล้ว
อ่านัด
อาจจะไม่ใช่เรียกว่าความทรงจำก็ได้อาจจะเรียกว่าเป็นอะไรที่ฝังใจก็ได้ต้องเรียกความใช้คำว่าฝังใจดีกว่า
อืม นั่นสินะ
แล้วอีโบ๊ท
อืม
ไอหัวหัวตาไข่มึงฝันอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเนี่ย
กูกู กูฝันอยู่ที่เรือแหละแล้วก็เห็นหัวขาวๆบอกว่า ในนั้นน่ะมีอาวุธปืนอยู่
อืมอย่างนี้นี่เอง
มีอยู่มึงมึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามีกี่กระบอกไม่รู้ว่ามีอะไรใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
แต่รู้ว่าอยู่ที่เรือใช่ไหม
ใช่เพราะกูสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยอะ
แล้วรู้ใช่ไหมว่าเรือมันไปฝั่งไหนอะ
รู้อยู่อะ
อ๋อ
ถ้าเท่าที่ดูนะเท่าที่รู้มันมีเรืออยู่แค่ที่เดียวคือฝั่งนู้น
นู่นนี่ไกลไหม
เอาเรื่องเลยอะ
ก็ก็ก็
โอเค
ก็มันบอกว่านู่นน่าจะไกลอยู่แหละ
โอเคถ้างั้นก็รอบอยก่อนแล้วกันเนาะ
อืมโอเค โอเคเราว่า
อ้าวลงมาแล้วเหรอ
เอาเป็นว่าช่างมันแล้ว
แล้วบอย
เออ
กำลังลงมา
อ๋อโอเคโอเค โอ้
อ่า
อ่ะ โอเคแล้วไหมพี่
เป็นไงบ้าง
โอเคยัง
อืม
โอเคนะ
อืม
โอเค
แน่ใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินไปที่ตึกกลางก่อน
โอเคโอเค
ยังไม่ได้จะคุย
อืม
เออสันตูด
เอา
ไม่มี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 
เอออะไรเนี่ย เออผมรู้คุณไม่อยากให้ผมเครียดผมก็ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ฮะ
เออแต่เมื่อกี้สะดุดของจริงด้วยเจ็บด้วยเมื่อกี้ด้วยกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมจะไม่ปาดีมแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
ค่อยๆคุยค่อยๆจากัน
โอเคโอเคโอเค
มีอะไรเห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยคุย
รอให้มัน รวมกันตรงนี้เนี่ย
นี่
อ๋อวันนี้มีอะไรใช่ไหมอ่ะนั่งก่อนเลยกู
นั่งก่อนเลย
นอน
เอามีคนนอนอ่ะนอนเออโอเคนอน
อ่ะเดี๋ยว เอา
อ่ะนอน
นอนนอน
เอาเอาหน่อย
ก็ได้นอนก็ได้
เออมานอนเลยเออเออกูนอนด้วยอ่ะนอน
เฮ้ย
เออกูจบ โอเคพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเออวันนี้วันนี้คือ
แป๊บนึงนะขอขัดแป๊บนึง
ไหนๆก็ไหน อ๋อ
อ๋อ
ตัวทางมี
เอาไปเอาไปทำไม
อ่านั่งนั่ง
โอเค
คือ
นั่งนั่งเลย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 
นั่งตรงไหนอ่านั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นะ
อย่าอย่าอย่า อย่ายืนประอย่ายืนประกาศเปล่าให้
อ่านั่งนั่งก่อนเลยให้น้องนั่งก่อนเลย
โอเคโอเค
เอา
พวกมึงไปนั่งตรงนู้นสิเว้ย
อ่ะพี่ไม่นั่งเหรอโอเค
เอามานั่งใกล้ๆกันหน่อยดีไม่นั่งอะไรไกลๆไอ้นี่ไอ้นี่มันไม่กัดหรอกมันฉีดวัคซีนแล้ว
โอเค อ้าวไอ้เชี่ยนี่
อ่ะ
โอเคกลัวมันเห่าอะดิ
มา เออบูอะอะไร
เฮ้ย
เออ
นี่ก็เล่นกับเขาด้วยเนาะ
อ๋อ
อะไรเดี๋ยวพี่
โอเคโอเค ตตตต
เออ ปวดหัวเลย
วันนี้ ก็
อืม
จำฝันของไอ้โบ๊ทได้ไหมเดี๋ยวโบ๊ทเล่าให้ทุกคนฟังดิแบบเอาเขาเอาที่เข้าใจเลยที่ฝันแบบเห็นเป็นลูกกระตาเลยอาจจะมีบางคนแบบยังอื่นๆอยู่
เออคือว่าผมก็สะดุ้งตื่นเหมือนกันนะ ผมก็เดินโลกๆอยู่เพราะว่าผมอะไม่เคยฝันอะไรแปลกๆเหมือนฝันวันนี้เลยอะก็คือแบบ
ก็ฝันว่าอะไรอะ
ผมฝันว่าผมอยู่ฝันอยู่ว่าผมฝันว่าอยู่ที่เรือเว้ยแล้วก็แบบมีไอ้หัวขาวคนหนึ่งอะมันหัวงอกหรือขาวไม่รู้อะแต่เคหัวขาวคนนั้นแหละมันบอกว่าที่นั่นมีอาวุธปืนอยู่อะให้ไปเอา
อืม
แล้วก็แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยอะ
อืม
คือไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรใช่ไหมและไอ้ที่บอกว่าเรือวันเนี้ยมีคนส่ง location มาให้ว่าเราจะได้ไปที่เรือกันซึ่งไม่รู้จะเป็นเรือเดียวกับที่เองฝันหรือเปล่า
ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อาจจะเป็นไปได้ที่มันเป็นเรือเดียวกัน
ไม่ลองก็ไม่รู้เลยนะ
มันเป็นมันเป็นเตาปฏิกรณ์ลงใหญ่ๆแบบใหญ่มากๆแบบใหญ่แบบอืมเลยอ่ะ
อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ปรสิตก็น่าจะแน่นเช่นกัน
อืมเราจะไปกันตอนกลางคืน
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
และเรามีโอกาสที่จะเจอไอ้ปรสิตโบราณด้วย
โอ้เชิต
เอ่อคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอเคเราจะถามความสมัครใจก่อนว่า
หืม
ใครจะไปบ้าง
ไปจ้า
ผมผมไป
งั้นผมก็ไปเหมือนกัน
ไป
โอเคแล้วผู้แล้วผู้ผู้หญิงจะไปเปล่ามิวไหวไหมเอายักหน้าเฉยๆก็ได้
เอ่อ
โอเคนะครับคุณมิวไม่เป็นไรนะ
อ๋อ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 
โอเคถ้าจะยักหน้าขนาดนั้นแสดงว่าคงไปแล้วแหละ
เออเออโอเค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 
โอเคงั้นเดี๋ยวภารกิจเดี๋ยวจะค่อยว่ากันตอนคืนเดี๋ยวเราอย่านัดแนะกันที่สถานที่อีกทีแล้วกันโอเค
โอเค
โอเคโอเค
โอเคนี่คือสถานที่ที่พวกเราได้ location มานะซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปกันตรงนี้กันทุกคนตามมาเลยก็ได้เพราะว่า
แล้วเดิน
เออแป๊บหนึ่งนะ
เดินยังไงให้หมดวะเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะขอขอเตรียมอะไรก่อนเออ
อ๋อมองไม่เห็นใช่ไหม
โอเค
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่มองไม่เห็นแค่อะไรนิดๆหน่อย
เขามีของส่วนตัวว่ะ
โอเค
ๆก็แค่
โอ้เออ
ขวดน้ำธรรมดาไอ้แก้วน้ำธรรมดา
เราเราเรารีบวิ่งกันไปเลยก็ได้นะเพราะว่าอาจบางทีเราอาจจะเจอตัวอะไรประหลาดประหลาดก็ได้ผมไม่อยากให้มาเจอตัว
เฮ้ย อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวคุณนะ
สิ่งแรกเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
คุณเล่าระวัง
มึงมึงอะไรมึงอะไรมึง
เป็นไงบ้างไหวไหม
เอากระสุนหมดมันมาหาคุณเก้าอ่ะชิบหายละ
แต่คนเป็นไงบ้างปลอดภัยไหม
ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยกระสุนหมด
มาทางนี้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 
โอเคคุณนัท
ตอน reload ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เฮ้ย ระวังหลังระวัง
อ่
เฮ้ย
หลัง
า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอเคว่าแต่ใคร
แล้วเหรอ
กระโดดมากระโดดมา
โอเคปลอดภัยแล้วมั้ง
โอ๊ยโอ๊ยโอเค กระสุนจะหมด
เป็นไงไหมโอเคไหม
โอเคตายหมดละ
โหมันมาเยอะมากเลยอ่ะ
รีบมาทางนี้รีบมาเร็วเข้าเร็วเข้า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คุณนั้นคุณคิดว่าคาดว่าตอนนี้มันอยู่เฟสเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่อยากเสียเวลา ไม่รู้แฮะแต่ แต่อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่ารีบมาได้แล้ว
วิ่งมาเลยทุกคนวิ่งมาวิ่งมาทุกคนไม่ต้องยิงแล้ว
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีน้องเขียวหวัดดี
คุณมิวระวังนะ
หวัดดีลูก
โอเค
มีอย่างนี้แล้วก็อำนาจแห่งการขุดดินกูมาแล้ว
ฮะ ขุดดินหรือขุด เดี๋ยวเดี๋ยวไปขุดกระจกไม่ขุดขุดรั้วไม่ใช่เหรอ
ขุดรั้วโทษ
ตัวไม่ใช่เหรอ
นั่นมันน่าจะใช่เรือที่กูฝันแน่ๆเลยว่ะ
ครับ
เฮ้ยระวังระวังเต็มเลย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอถามจริง
ว่าน่าจะใช่แน่ๆเลย
ไอ้ มันต่อไอ้
โอเค
คุณนัท
ไหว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 
เนี่ยเหรอ
คุณนัทบอกว่าแต่คุณนัทโดนโดนโดนทิ่มหลังรัวๆเลยนะ
อะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครไม่มีอาหารไหมคืออาหารคือเต็มกระป๋องเลยเต็มกระเป๋าเลยอ้าว
มีอาหารกันไหมมาเดี๋ยวขุดให้
มีอาหารกันไหม
เออไม่ต้องขุดก็ได้นะหมอบหมอบเข้ามาก็ได้นะ
ไม่ไม่เราต้องขึ้นไปบนเรือกันนะดิ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ย
มาทางนี้
หึทางไหน
โอเค
อ๋อทางนี้
ทางนี้
เอาหนึ่งนะ
โอเค คุณมิว
รีบไป
เฮ้ยอาจจะ
รู้สึกได้ยินรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลก
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลย
มามาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ โห กระสุนหมดเฮ้ยระวังหลัง
เฮ้ยชิ
โอเคคุณมิวระวังนะโอ้โหแล้วกระสุนมาหมดเลยตอนนี้เนี่ย คุณบัวระวัง เดี๋ยวแล้วมันหมดหมดอ่า เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
เร็ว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 
โอเค อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ไปไปข้างในไปข้างในเร็วไปข้างในไปข้างใน
เฮ้ยคุณมิว โอเคโอเคเข้าข้างในเลยเข้าข้างในเลยเข้าข้างในเลยไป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 
ไปข้างในเรือเร็วเร็ว
วิ่ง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  ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอไอตัวจะ
โอเค โอ้
เฮ้ย
ไปเร็วเร็วเข้าไปเร็วเร็วเลยไปข้างในเร็วเร็วเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เข้ามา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 
โอ้
เข้ามา เข้ามาถูกทางไหมเนี่ย
ทางไหน อ๋อ
เออค้างก่อน
เอ้า
โอเคด้านหลัง
ปิดมอน
เออ เอาอ้วกมาจากไหนเดี๋ยวคุณเก้า
อ่ะก็ออมนูนนะ
โอ้โหพุ่งรวดมาเลยเหรอ
โอ้โห
ๆออกมาเลยแล้ว
ใจเย็น
ไม่เป็นไรใช่
เป็นไง
นะพี่
ไหมทุกคนโอ้แต่ละคนนี่โอ้คุณมิวเมื่อกี้มารับกระสุนแทนลูกปรสิตที่ไม่ต้องใจดีขนาดนั้นก็ได้นะ
เป็นไงเหนื่อยกันไหมฮะ
โอ้โคตรสุด
เหนื่อย
โดนซอมบี้ลุมโดนปรสิตลุม
พี่หนูเกือบโดน หักคอ
โอเค
เออแป๊บนึงนะคุณนัทขอขัดวันหนึ่งอาหารแม่งเต็มกระเป๋าเลยแม่งหนักกระเป๋า
พี่พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ว่าไงครับ
พี่ขอหน่อยหิว
โอ้ยเอามาทำไมเยอะแยะอ่ะ
เอาเอาเอาให้คุณเบล
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยถุงนึง
ให้แบ่งคุณบอสด้วยก็ได้
แบ่งคนละแบ่งกับพี่แบ่งกับพี่คนละครึ่งพี่น้อง
มา
อ๋อ
คนละครึ่ง
โอเค
เอาไปพี่
อืม
ไม่ต้องมีแล้วนะ
เหนื่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตรงนี้มันอะไรวะ
อะไรคุณนัท
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวมด
อืม
มาดูนี่ได้ไหม
ฮะ
เฮ้
ไหนไหน
อะไรอ่ะ
อะไรข้างล่างวะน่ะ
มาดูนี่ได้ไหม
ขอดูก่อนได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ทำไมทำไมภาพที่มันคุ้นๆจังวะ
แป๊บนะขอก่อนที่จะเพิ่งคุ้นทำไมมันมีชื่อย่อของทุกคนเลยอะ
นั่นสิ
คาไค
ใคร
โบ
โว
S K
ส กาย
L I กูว่ากูอ่านกู
ลิตเติ้ลบีเบล
ว่ากูว่ากูอ่านแบบตัวย่อกูกูอ่านแบบเต็มเลย
อ่า คุณบอยของคุณบอยอันนี้
อ่าของผมเหรอ
ของผมอันนี้ของคุณโบ๊ทอันนี้ของคุณสกายอันนี้ของคุณ
อ๋อคุณ
ของเบลอันนี้แล้วก็ของอ่าไมค์อันนี้ไม่คุณมิว
คุณนัท คุณมิว คุณ
แต่ทำไมเขารู้ชื่อจริงของพวกเราทุกคนเลยอะ
นั่นดี
อืม
แปลกของหนูมันแปลกๆตรงที่ว่าทำไมหนูเป็น
ช่างแม่งแล้วกันถือว่าเป็นคนใจดีแล้วกัน
ถ้างั้น งั้นเปิด
โอเคเปิดกล่องเลย
โอ้ my
โอ้ ยชิ
What the fuck
god
อุ้ย
โอ้โห
ลูซี่ว่ะ
จอม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ my
อะไรโอ้โห
โอ้ โอ้
โว้
โอ้ยอิจฉาเว้
เก็บปืนเก่าเลยคร
ยั
บเก็บปืนเก่าเลยครับครับ
คุณนัท คุณนัท
ว่าไง
คุณนัท
อะไร
คุณได้ชุดใหม่ด้วยโอ้โ
โอ้
โอ้
ห
โห
What the hell
The fuck The fuck
ยอดไปเลยว่ะ
เออจะว่าไป
ผมว่ามันต้องมีอะไร
แล้วปืนนี้คงไม่ได้ใช้แล้วมั้งปืนลูกรักลาก่อนนะลูก
เก็บเก็บเก็บไว้ก่อนผมผมเก็บปืนนี้ไว้ก่อนน่าไว้ใช้ตอนฉุกเฉิน
ลาก่อนนะลูกปืนนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
อุ้ย
บ้อง
ดีโดนแล้วเหรอ
อันเบลเริ่มอันเบลเริ่ม
โอ้ เฮ้ยแต่ก็ใช้ได้อยู่นะ
แล้วทำไม แล้วทำไมกูได้ลูซี่เนี่ย
แล้วทำไมอ้าว
อ้าว
ทำไมได้ปืนอย่างนั้นอ่ะ
เออช่างมันแล้วกันปืนนี้ชอบอยู่เหมือนกัน
มาเถอะ ชอบใช่ไหมปืนนั้นอ่ะถ้า
แล้ว
แป๊บนึงนะคุณ
ชอบก็ดี
โอ้
เดี๋ยวขอลองปืนไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อุ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับดาวครับ
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งข้าง
โอเคเก็บเลยชุดมันหนักเกินเรายังไม่ใส่แล้วกัน
เออเออ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เออแต่ละแต่ว่าทุกคนได้ชุดหมดเลยเหรอ
ดูดิ
ได้ชุดด้วยผมได้ชุดกับปืนใหม่ด้วย
แล้วทำไมแล้วทำไมนี่ได้ปืนที่ชอบแต่นี่ไม่ได้ชุด
เฮ้ยผมได้อันนี้นะ
ว่าไงวะแต่ได้ปืนที่ค่อน
โอ้โห
โอ้โห
ข้างจะโคตรโอพีโอพี
ก็ใช้ได้อยู่
โอเค
อ๋อ
ก็ไหนๆเราก็ได้เจอของแปลกกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสืบข้อมูลอีกทีว่าใครเป็นคนใส่ของพวกนี้เอาไว้และใครเป็นคนรู้ชื่อจริงของพวกเราทุกคน
อืม
และใครเล็งหัวกูดิอ๋อ
อืม
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ
โอเค เราเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกันเลยก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปประชุมกันที่ตรงกลางอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ได้
โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค คัด บด
เออเหนื่อยโว้ย
ยังไงไหวกันไหมทุกคน
ง่วง
ไหวกันไหมทุกคน
ก็ เดี๋ยวกลับมาครบแล้วเนี่ย
ง่วงพี่
ว่าแต่ ไอหัวสลายไปไหนวะ
อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
เออดิกำลังจะถามเลยอ้าว
อ๋อมาแล้ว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 
ตายยากจัง
โอ้โหไปทำอะไรมาเนี่ย
หึ
เดี๋ยวทำไมมึงทำไมเองหน้าซีดขนาดนั้นน่ะ
อ๋อก็
เออ
กูดีเตือนอยู่แล้วก็ดุดล้มไม่เฉยไม่ใช่หรอก
โอเคโอเคได้ได้ได้
อ๋อโอเค
มีอะไรบอกก็ได้นะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ภารกิจมีแค่นี้แหละ
อืมก็ดีแล้วแหละ
ภารกิจจบแล้ว วันนี้วันนี้เสร็จหมดแล้ววันนี้
ง่วงง่วง ง่วงง่วงเหมือนกันเนี่ย
วันนี้ทุกคนน่าจะเหนื่อยกันหมดแล้ว
ใช่
ได้แล้ว
โอเคนั้นเดี๋ยวขึ้นไปพักกันก่อนแล้วก็ได้ไป เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าค่อยว่าใหม่ อาจจะไม่มีอะไรไปสักระยะใหญ่ๆแล้วมั้งเพราะว่าเราไป รับของพวกนี้มาแล้วรู้สึกว่าเหมือนจากที่เราไปกันปรสิตเริ่มจะหายอยู่ดีๆก็หายแบบไม่มีสาเหตุอะ
มันเป็นสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่าคุณนัท
ไม่เชิง
ว้าว
ผมก็ยังผมผมก็ยังไม่อยากคิดในแง่ลบหรอกแต่มันคงไม่มีอะไรหรอกมันหายไปมันก็ดีละ
ไอ้คนแค่นี้แหละที่หายตัวไปอะ แต่ว่ามันมีเด็กหาวตะกี้นี้
เออคุณ
ไหวไหมลูก
ไม่น่าไหว
ไหวไหมลูก
อ่าหลับไปแล้ว
ตื่นก่อนตื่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 น
อะไรล่ะ
เออคุณ คุณมิวไม่ไหวก็คุณมิวไปพักก่อนก็ได้ครับ
โอเคโอเค ไปไปไปเราขึ้นไปพักผ่อนกันก่อนไป
โอ้โอ้ โอเค
ไปก็ได้แล้วไปพวกเรา
อ่า
นอนอยู่ตรงนี้นี่แหละเออ
หนูขี้เกียจแล้วหนูนอนตรงนี้แหละบ๊ายบายสวัสดีทุกคน
ใจเย็นๆเด้อ
ไม่ไหวแล้วขอ
นอนละ